แหละก็พ่อก็มาตรงนี้พ่อก็แนะนำให้ทุกคนนะครับ แต่คนเรามันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมันก็ยับยั้งไม่ได้ว่าคนนั้นจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นเหมือนกันหมด นะครับ ตอนนั้นพ่อก็นะครับพูดคุยกับพระ ที่เป็นน่าจะเป็นพระอรหันต์ แต่พ่อก็ไม่กล้าพูดแต่แต่พ่อคิดว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ท่านก็บอกว่าไม่มีใครหรอกที่จะหลีกเลี่ยงตรงนั้นได้โรคภัยไข้เจ็บหรือเคราะห์กรรมที่ตามมา จะปฏิบัติยังไงท่านองค์องค์ท่านก็เหมือนกันนะครับองค์ท่านก็เป็น นะครับเป็นโรคร้ายเหมือนกันนะครับ นี่แหละนะครับนี่แหละก็พ่อก็ได้ความคิดจากตรงนั้นนะครับ เพราะว่าการกระทำแล้วก็ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ก็เป็นอยู่ที่การแก้ไขสำหรับตัวเรานะครับ ตัวเราทำดีนะครับ แต่ผลดีมันจะเกิดขึ้นแต่เราไหมมันต้องเกิดขึ้นนะครับต้องเกิดขึ้นนะครับพ่อก็ทำดีมาตลอดแล้วผลดีเกิดขึ้น